คลิปนี้มาชมรีวิวเลื่อยโซ่ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจาก OSUKA กันสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ ความยาวบาร์ 11.5 นิ้วเลยทีเดียว รหัส OCCS430-P1 ก็จะเป็นชุดครบพร้อมใช้งานมีแบตมีแท่นชาร์จต่างๆ มาให้ครบเลย เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันนะว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะ อุปกรณ์ต่างๆ ภายในกล่องก็มีมาให้แบบครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาวางเรียงกันก่อน แล้วก็มาดูรายละเอียดแต่ละตัวกัน มาเริ่มกันที่ในส่วนของคู่มือการใช้งานก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคู่มือการใช้งานก็จะเป็นแบบภาษาไทยนะ สามารถอ่านทำความเข้าใจได้ง่ายมาก เขาบอกวิธีการต่างๆเนี่ยครบถ้วนชัดเจนนะ ถัดมาจะเป็นใบรับประกันสินค้าแบบออนไลน์ตัวนี้รับประกันยาวถึง 6 เดือน แล้วก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับ ดีไซน์กระทัดรัดน้ำหนักเบาตัวเล็กแต่ทรงพลังนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ Ultra Cell 20 โวลต์ 5 แอมป์ แบตอึดตัดได้เยอะ สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ แล้วก็แท่นชาร์จจะให้เป็นตัวใหม่ล่าสุดมา ตัวนี้จะชาร์จได้ไวขึ้น output 20 โวลต์ 1.5 แอมป์ ถัดมาก็จะเป็นตัวบาโซ่ ซึ่งให้ความยาวมาถึง 11.5 นิ้วนะ เราสามารถเอาไปตัดไม้ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีโซ่มาให้อยู่ 1 เส้นด้วยกัน ถัดมาจะเป็นซองพลาสติกเอาไว้สำหรับใส่บาโซ่เวลาเราไม่ได้ใช้งาน แล้วก็จะมีไขควงมาให้อีกตัวหนึ่งหัวแบนหัวแฉกภายในตัวนะ เดี๋ยวมาทำการประกอบกันดีกว่านะ ตัวนี้เนี่ยการถอดประกอบง่ายมากนะครับ เราสามารถใช้มือบิดหมุนตรงนี้ได้เลย ซึ่งในส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีแกนน็อตนะครับ ล็อกได้แน่นหนาดี นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเฟืองขับนะครับ ก็จะเป็นโลหะแข็งแรงแบบนี้ เดี๋ยวมาใส่ตัวโซ่เข้ากับบาร์กัน ขนาดของโซ่ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูที่บาร์โซ่นะครับ เขาจะมีรูปบอกให้เราอยู่นะว่าให้หันทิศทางของโซ่ไปทางไหนนะครับ เราก็ใส่ให้ถูกทิศทางนะ ถ้าไม่งั้นนี่มันตัดไม่เข้านะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไป แล้วก็ในส่วนหัวบาร์โซ่มันจะเป็นบาร์โซ่แบบมีลูกปืนในส่วนหัวแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ เวลาเราจะทำการใส่เข้าไป เราจะต้องใช้ไขควงนะครับ หมุนมาทางนี้ก่อนเพื่อที่ให้เดือยที่เอาไว้สำหรับตั้งบาร์โซ่นะครับ มันถอยเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ทำการหมุนเข้าไป เพื่อที่จะให้เดือยตัวนี้มันเข้าไปด้านในก่อน ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะสำหรับบาร์โซ่นะ จากนั้นเราก็เอาบาร์โซ่ที่ใส่โซ่เรียบร้อยมาสวมเข้าไปแบบนี้นะครับทำการขยับขยับหน่อยนะ เพื่อที่ให้เดือยตัวเมื่อกี้มันลงล็อกกับบาร์โซ่ที่เราใส่เข้าไป ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราไว้สำหรับการตั้งโซ่ให้มันพอดีไม่หย่อนไม่ตึงมากเกินไป จากนั้นก็ใส่ฝาครอบด้านข้างเข้าไปแบบนี้นะครับด้วยการออกแบบให้สามารถปรับตั้งโซ่ได้ง่ายๆเพียงใช้มือหมุนแล้วก็จะมีน็อตล็อกตรงกลางที่หนาแน่นนะครับทำให้โซ่ไม่หย่อนแม้ใช้งานหนักเป็นระบบเดียวกันกับเลื่อยยนต์เลยนะแต่ถ้าสังเกตดูตรงนี้มันจะมีช่องให้เราสามารถที่จะปรับตั้งโซ่ได้นะครับ เราก็ทำการปรับให้มันพอดีจากนั้นก็ทำการหมุนล็อกตัวนี้เข้าไปได้เลยให้มันแน่นนะครับ แค่นี้เองนะสำหรับการประกอบในส่วนของบาร์โซ่เข้ากับตัวเครื่องแล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะมี safety ให้แบบ2ชั้นนะชั้นแรกก็คือในส่วนของสวิตช์เขาจะมี safety มาให้แล้วสวิตช์จะเป็นแบบมือบีบนะครับสามารถบีบใช้งานได้ไม่เมื่อยมือ ซึ่ง safety จะมีอยู่ด้านเดียวนะครับเราสามารถใช้นิ้วโป้งในการบีบได้เลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดด้านหน้านะครับระบบ safety 2ชั้นที่ว่านะเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับเราจะต้องดันถอยหลังแบบนี้มันถึงจะติด ดันไปด้านหน้าไม่ติดนะครับก็จะเป็น safety แบบ2ชั้นนั่นเองนะครับช่วยการใช้งานปลอดภัยมากยิ่งขึ้นลักษณะการจับนะครับเราสามารถจับใช้งานมือเดียวได้นะสะดวกเวลาปีนขึ้นไปตัดด้านบนต้นไม้นะครับหรือจะจับ2มือก็ได้เช่นกัน ตัวนี้ก็จะให้มอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านมาขนาดใหญ่พิเศษมาพร้อมกับเฟืองทดทำให้ตัดไม้ได้เร็วแรงนะครับแล้วก็เฟืองทดเนี่ยจะชุบแข็งพิเศษด้วยอายุการใช้งานยาวนานกว่า2เท่าเมื่อไปเทียบกับมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านทั่วไป แต่ถ้ามาดูฝั่งด้านนี้นะครับจะเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีช่องขนาดใหญ่นะครับสามารถเห็นด้านในได้มันจะช่วยระบายขี้เลื่อยได้ดีเวลาเราตัดไปนะขี้เลื่อยมันก็จะคายออกมาตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องความเร็วโซ่10เมตรต่อวินาทีความหนาของโซ่ 1.1 มิลแล้วก็ขนาดบาร์ 11.5 ใช้กับแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ ด้านท้ายของตัวเครื่องจะมีตะขอแขวนที่แข็งแรงเหมาะสำหรับการใช้งานในที่สูงนะครับเช่นการตัดกิ่งไม้ใกล้สายไฟสามารถแขวนตัวเครื่องเข้ากับเข็มขัดได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระปุกน้ำมันหล่อลื่นโซ่มาให้ด้วยนะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะมีระบบจ่ายน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่อัตโนมัติสามารถตัดได้แบบไหลลื่นไม่ติดขัดแล้วก็จะมีขีดบอกระดับน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับว่าเหลือมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็ถือว่าให้มาดีเลยไม่ต้องมาหยอดน้ำมันเองนะครับสะดวกมากส่วนมอเตอร์ brushless นะครับเสียงนิ่มๆแรงๆเลยทีเดียว และถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็เอาซองพลาสติกตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่บาร์โซ่ก็จะช่วยป้องกันไม่เกิดอันตรายได้การออกแบบเนี่ยจะเน้นความสมดุลของตัวเครื่องนะครับทำให้การตัดเนี่ยมีความแม่นยำและก็ง่ายขึ้นเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่ดี และตัวนี้เนี่ยเขายังมีระบบเบรกอิเล็กทรอนิกส์มาให้ด้วยนะครับมันจะช่วยหยุดโซ่ทันทีเมื่อเราปล่อยไกสวิตช์ ทำให้การใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และตัวนี้เนี่ยสามารถตัดได้รอบทิศทางนะครับ ก็คือในส่วนด้ามจับเนี่ยสามารถจับตัดไม้ได้รอบทิศไม่ว่าจะเป็นแนวดิ่งแล้วก็แนวนอน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานแล้วก็การควบคุมเครื่อง ตัดได้คมตัดได้ไวดีมากเลยทีเดียว ผมจะเอามาลองตัดไม้ขนาดใหญ่ให้ดูกันนะครับสำหรับสเปคของเลื่อยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถตัดไม้หนาได้ถึง 22 เซนติเมตร อันนี้ผมก็มาลองกับไม้ท่อนใหญ่ๆ แล้วก็เป็นไม้แห้งด้วยนะ จะค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ โดยที่จะไม่มีการเร่งสปีดใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะได้เห็นว่ามันใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ในการตัด สังเกตดูบาร์เลื่อยเนี่ยจะจมมิดไปแล้ว ท่อนใหญ่มากจริงๆ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ความแรงนี่ต้องบอกว่าหายห่วงมากจริงๆสำหรับเลื่อยตัวนี้นะครับ เจอไม้ท่อนขนาดนี้ยังผ่านได้แบบสบายๆ เดี๋ยวผมลองตัดให้ดูอีกสักท่อนหนึ่งนะครับสำหรับไม้ท่อนใหญ่ๆแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเลื่อยโซ่ 11.5 นิ้วตัวใหม่ล่าสุดจาก OSUKA สำหรับผมนะจากที่ได้ลองใช้งานมาพอสมควรนะครับเอาไปตัดในหลากหลายรูปแบบก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้มันมีความแรงที่ดีมากจริงๆเพราะว่ามอเตอร์ที่ให้มาเป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็มีเฟืองเกียร์อีกต่างหากนะครับมันก็จะส่งผ่านกำลังไปที่บาโซ่ได้เป็นอย่างดีอย่างที่ผมเอาไปลองตัดไม้ท่อนใหญ่ๆแล้วก็เป็นไม้แห้งด้วยนะครับความหนาก็น่าจะประมาณ22เซนมันก็สามารถตัดผ่านได้อย่างสบายๆนะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกระปุกน้ำมันหล่อลื่นโซ่มาในตัวแล้วนะครับเราก็เติมน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปมันก็จะปล่อยน้ำมันหล่อลื่นโซ่ออกมาให้เราเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามาหยอดนะครับแล้วก็จะช่วยหล่อลื่นให้การทำงานของเราเนี่ยทำได้ดีไม่ติดขัดด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ก็มี option ต่างๆมาให้แบบเยอะมากจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีอะไรก็จับยัดมาให้นะสำหรับ option ให้มาแบบเกินคุ้มในส่วนของราคาค่าตัวนะครับเซตนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3,090 บาทเท่านั้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างในแต่ละร้านค้านะยังไงก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นราคาแนะนำจาก OSUKA เขานะครับท่านไหนที่กำลังมองหาเลื่อยโซ่ไร้สายขนาดกำลังดีนะครับก็คือ 11.5 นิ้วไว้ใช้งานภายในบ้าน หรือจะเอาติดรถไว้ไปใช้งานนอกสถานที่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราไปแคมปิ้งหรือไม่ก็เข้าไร่เข้าสวนนะครับ สามารถพกพาไปได้เพราะว่าขนาดมันก็จะเล็กกระทัดรัด แล้วก็ด้วยการวาง balance ของตัวเครื่องที่ดีนะ เราสามารถหยิบจับใช้มือเดียวในการตัดได้เลย หรือจะใช้ 2 มือก็ใช้งานได้ดีเช่นกัน ใครอยากมีไว้ใช้งานสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อจากตรงนั้นถ้าชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควร น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ